セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ high school fantasy comedy อย่างเรื่อง Teen Spirit จะเป็นอย่างไรเมื่อเด็กสาวสุดป๊อปต้องมาทำภารกิจหลังความตาย ปั้นสาวสุดเฉิ่มให้กลายเป็นสาวฮอตเพียงเพื่อแลกกับการได้ขึ้นสวรรค์เธอจะสามารถเปลี่ยนแปลงสาวขี้อาย ให้กลายเป็นสาวสุดมั่นได้หรือไม่นั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆ คนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิกแก๊งแมวอ้วน ไม่เพียงแต่เพื่อนๆ จะได้สนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สมาชิกทุกคนยังมีไอคอนเหมียวอ้วนน่ารักไว้ใช้เพื่อพูดคุยกันเวลาคอมเมนต์และเลี้ยงเหมียวอ้วนเพื่อเติบโตไปพร้อมๆ กัน หากอยากจะสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้กัน ก็อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาจะทำให้เรารู้จักกับแอมเบอร์ สาวสุดป๊อปจอมเผด็จการ ผู้นำกลุ่มของสาวไฮโซที่เย่อหยิ่ง เธอปรารถนาจะเป็นราชินีงานพรอมให้ได้ โดยการวางแผนกับเหล่าเพื่อนสาวในกลุ่ม เพื่อช่วยกันผลักดันให้แอมเบอร์ได้เป็นควีนสมดังใจหวัง อีกด้านมุมหนึ่งของโรงเรียน ในชมรมสื่อมัลติมีเดีย ลิซ่า เด็กสาวผู้ถูกลืม เธอไม่เป็นที่นิยมในโรงเรียน เหมือนกับเพื่อนๆในชมรม ที่มีชะตากรรมที่ไม่แตกต่างกัน ซึ่งพวกเขากำลังสร้างสรรค์ผลงานก่อนเรียนจบ โดยการทำแอนิเมชันจากดินน้ำมันปั้นสุดเฉิมที่ลิซ่าได้รับหน้าที่เป็นคนสร้างเพลงประกอบการ์ตูนเรื่องนี้ทำให้รู้ว่าแท้จริงแล้วลิซ่าเป็นคนมีพรสวรรค์ด้านดนตรีเป็นอย่างมาก จนเพื่อนๆก็ต่างรู้สึกประหลาดใจไปพร้อมๆกัน เพราะสาวสุดเฉิมไม่เคยแสดงความสามารถในด้านนี้ให้กับใครได้เห็นเลยสักครั้ง จังหวะเดียวกันที่กลุ่มสาวสุดป๊อปก็ได้เข้ามายึดห้องดนตรี และมันก็เป็นไปตามคาดที่เหล่าสาวป๊อปเอาแต่ใจ จะเป็นฝ่ายชนะไปอย่างง่ายดาย ซึ่งพวกเธอก็ได้ใช้ห้องดนตรี ประชุมวางแผนเขียนปลอมกระดาษโหวตราชินีงานพรอมให้กับแอมเบอร์ เพื่อที่เธอจะได้ชนะโหวตและได้เป็นราชินีงานพรอมในคืนนี้ ในเย็นวันนั้นที่บ้านของแอมเบอร์ ระหว่างที่กำลังแต่งตัวและเตรียมตัวไปงานพรอม ก็ทำให้รู้ว่าสาวสุดป๊อปบ้านรวย อาศัยอยู่กับแม่และน้องสาว ที่มีพี่สาวเป็นนางไอดอล ส่วนแม่ก็ยุ่งวุ่นวายกับงาน จนไม่เคยสนใจ หรือแสดงความเห็นใดๆ เกี่ยวกับลูกสาวของเธอทั้งสองเลยแม้แต่น้อย ขณะเดียวกันที่บ้านของลิซ่า เด็กสาวสุดติสต์ผู้เกลียดการเข้าสังคมเป็นชีวิตจิตใจ ก็กำลังถูกพ่อกับแม่ บังคับให้เธอไปร่วมงานพรอมในคืนนี้ โดยที่แม่ได้ให้ลิซ่าสวมชุดงานพรอมของเธอสมัยยังสาว ซึ่งมันก็ดูไม่ต่างจากชุดของเจ้าหญิงในเทพนิยายโบราณที่ทั้งเชยและไม่เป็นที่นิยม โดยที่แม่ก็พูดติดตลกทิ้งท้ายไปว่า เป็นเพราะชุดนี้มันทำให้พ่อกับแม่ได้มีลิซ่าขึ้นมา และเมื่อถึงช่วงเวลาของงานพรอม ลิซ่าที่ไม่กล้าพอที่จะเข้าไปในงาน ก็ได้ตัดสินใจใช้เวลาทั้งหมดอยู่บนรถเพื่อเขียนเรียงความเข้ามหาวิทยาลัยดนตรีในฝันของเธอ จังหวะเดียวกันกับที่เพื่อนๆกลุ่มสาวป๊อปก็ได้ทำการแอบหย่อนบัตรโหวตปลอม ที่พวกเธอได้เตรียมกันเอาไว้ก่อนหน้านี้ ใส่ไว้ในกล่องลงคะแนนตามแผนการ ส่วนแอมเบอร์กับแฟนหนุ่มที่เพิ่งมาถึงงาน ก็ได้พากันเข้ามาอย่างเร่งรีบ โดยที่ชายหนุ่มก็ได้เผลอขับรถไปชนหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่บริเวณนั้นอย่างไม่ทันสังเกตอีกด้วย และเมื่อถึงการประกาศผลราชินีของงานพรอม แอมเบอร์ก็ได้ตำแหน่งนี้ไปตามคาดจากการโกงของพวกเธอ แต่แล้วจังหวะเดียวกัน ไฟฟ้าจากหม้อแปลงที่ถูกชนมาก่อนหน้านี้ ก็เกิดลัดวงจร จนทำให้สายไฟบนเวทีร่วงตกลงมา ซึ่งครูใหญ่ที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้ร้องขอให้แอมเบอร์ที่กำลังจะเดินขึ้นมารับมงกุฎหยุดอยู่ด้านล่างเวทีเพื่อความปลอดภัย แต่สาวป๊อปผู้กระหายความเป็นควีนก็ไม่ได้ฟังคำกล่าวเตือนนี้ และเดินเข้ามาคว้ามงกุฎที่วางอยู่บนแท่นด้วยความมั่นใจ ซึ่งมันก็ทำให้เธอถูกกระแสไฟฟ้าช็อตขึ้นมาทันที ปิดตำนานแอมเบอร์สาวป๊อปไปอย่างน่าสะเทือนใจ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ โรงเรียนต้องเลื่อนงานพรอมไปอีกหนึ่งอาทิตย์ ส่วนแอมเบอร์ก็ได้ตื่นขึ้นในสถานที่ที่ไม่คุ้นตา มันไม่ใช่สวรรค์และนรก ความทรงจำที่มีอยู่ คือการได้คว้ามงกุฎราชินีงานพรอมสมดังใจ ก่อนที่ภาพจะตัดไป และไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลวิญญาณได้เข้ามาพูดคุยกับเธอ ถึงเรื่องเส้นทางหลังจากนี้ที่แอมเบอร์จะต้องเผชิญ โดยตามข้อมูลที่มีอยู่ ก็ได้บ่งบอกถึงความชั่วร้ายที่แอมเบอร์เคยกระทำมาก่อนหน้านี้ กับเหล่าคนรอบตัวมากมาย แต่มันก็ยังมีจุดเล็ก ๆ ที่เธอยังมีโอกาสสร้างคะแนนให้กับตัวเองได้ ถ้าหากอยากจะได้ติดปีกเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แอมเบอร์จะต้องผ่านภารกิจเงื่อนไขข้อหนึ่งให้ได้เสียก่อน โดยการเข้าไปช่วยทำให้คนที่ไม่เป็นที่นิยมที่สุดในโรงเรียน กลายเป็นที่นิยม และได้มงกุฎในงานพรอมที่กำลังจะจัดขึ้นในอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านี้ ซึ่งภาพในข้อมูลก็ได้เผยให้เห็นเด็กสาวที่ไม่เป็นที่นิยมที่สุดในตอนนี้อย่างลิซ่า แอมเบอร์จึงได้กล่าวปฏิเสธทันที เพราะมันเป็นงานที่ยากเกินไปสำหรับเธอ แต่ด้วยคำพูดจากเจ้าหน้าที่ถึงเรื่องของนรกที่ต้องเผชิญ มันช่างหดหู่และน่ากลัวเกินกว่าจินตนาการ ก็ทำให้แอมเบอร์ยอมเปลี่ยนใจ และเป็นดวงวิญญาณกลับไปที่โลกมนุษย์ เพื่อทำภารกิจติดปีกสู่สวรรค์ไปอย่างง่ายดาย แอมเบอร์ได้กลับมาที่โรงเรียนอีกครั้ง ซึ่งขณะนั้นเพื่อนๆก็กำลังร่วมพิธีการไว้อาลัยของเธอ โดยมีครูใหญ่เป็นคนกล่าวนำ และได้ขอตัวแทนจากกลุ่มนักเรียนในรุ่น ช่วยออกมาพูดแสดงความไว้อาลัยในครั้งนี้ด้วยกัน แต่แล้วความจริงกลับช่างว่างเปล่า แอมเบอร์ได้พบว่าเหล่าเพื่อนๆที่มาร่วมพิธี ไม่มีใครเสียใจกับการจากไปของเธอเลยแม้แต่น้อย รวมไปถึงแฟนหนุ่มที่เขาได้กล่าวแค่เพียงเสียดายกับเพื่อนในกลุ่มของเขา ว่าแอมเบอร์ได้สัญญาว่าจะมีอะไรกันหลังจบงานพรอม ซึ่งเขากลับคิดแต่เรื่องอย่างว่ากับเธอก็เท่านั้น ส่วนกลุ่มเพื่อนสาวป๊อปด้วยกัน ก็ได้พิมพ์ข้อความพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แสดงความยินดีที่พวกเธอไม่ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของแอมเบอร์อีกต่อไป แถมมิหนำซ้ำเหล่าสาวป๊อปยังได้เลือกรูปสุดฮาของแอมเบอร์มาให้กับครูใหญ่ไว้สำหรับใช้ระลึกถึงเธอ เพื่อวางในตู้โชว์ของโรงเรียนอีกด้วย และเมื่อใกล้จะจบพิธีก็ไม่มีใครออกมาแสดงความเสียใจใดๆ แอมเบอร์ได้พบความจริงที่ว่าทุกคนเข้าหาเธอเพียงเพราะชื่อเสียงและเงินทองก็เท่านั้น จังหวะเดียวกันที่ลิซ่าก็ได้เหลือบไปเห็นดวงวิญญาณของแอมเบอร์เข้าอย่างจัง เธอดูตกตะลึงเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไร และเมื่อจบพิธีไว้อาลัยลิซ่าก็เร่งออกมาอย่างลุกลน จนมันทำให้แอมเบอร์ได้สังเกตเห็น และสัมผัสได้ว่าในตอนนี้ลิซ่าได้รับรู้ถึงการมีตัวตนของเธอ ไม่นานทั้งสองก็ได้เจอกัน ซึ่งแอมเบอร์ก็ไม่รีรอที่จะพูดถึงภารกิจของตัวเอง แต่ลิซ่าที่หวาดกลัวก็ได้กล่าวปฏิเสธ พร้อมไล่ให้แอมเบอร์อย่าได้เข้ามาหลอกหลอนเธออีก เพราะอย่างไรดวงวิญญาณสาวป๊อปก็ไม่มีทางเข้าใจความรู้สึกของสาวไม่มั่นใจอย่างเธอ และลิซ่าก็ไม่ได้สนว่าแอมเบอร์จะได้ลงนรกหรือขึ้นสวรรค์ก่อนจะเดินจากไปอย่างไร้เยื่อใยลิซ่าได้นำเรื่องการเห็นดวงวิญญาณของแอมเบอร์มาบอกเล่าให้กับเซเลนาเพื่อนสนิทในกลุ่มได้ฟัง ซึ่งลิซ่าก็ดันคิดไปว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่ฝันกลางวันสุดประหลาด หรือไม่เธอก็อาจจะเป็นบ้าไปแล้วจริงๆก็เป็นได้ เซเลนาที่ได้ฟังเช่นนั้น จึงได้พูดปลอบใจว่าใครก็เห็นผีได้กันทั้งนั้น แม้กระทั่งน้าสาวของเธอที่ได้พบเห็นกับเรื่องเหล่านี้อยู่บ่อยครั้งด้วยเช่นกัน แต่แล้วไม่นานดวงวิญญาณของแอมเบอร์ก็ได้ร่วงรู้จุดอ่อนของลิซ่าว่าเธอนั้นได้แอบชอบนิกหนุ่มสุดฮอตที่เคยเป็นเพื่อนสมัยประถมด้วยกันทำให้แอมเบอร์ได้เกลี้ยกล่อมลิซ่าอีกครั้ง โดยการหลอกล่อเรื่องของชายหนุ่ม ว่าเขาจะต้องเข้ามาให้ความสนใจเป็นแน่ หากลิซ่าได้กลายเป็นสาวป๊อปและยอมทำตามขั้นตอนของเธอ จังหวะเดียวกันแอมเบอร์ก็ได้ใช้พลังวิญญาณ สร้างปาฏิหาริย์ให้ลูกบอลที่นิกกำลังเล่นอยู่กับเหล่าเพื่อนๆพุ่งตรงเข้ามาหาลิซ่า จนนิกที่วิ่งตามบอลมาก็ได้สะดุดเข้าหาเธอดังละครไทยหลังข่าวจนทั้งสองได้กล่าวพูดคุยกันเล็กน้อยอย่างที่มันไม่เคยเป็นมาก่อนซึ่งมันก็ได้สร้างความหวังมาให้กับลิซ่าและได้ยอมตกลงที่จะทำตามแอมเบอร์ไปอย่างง่ายดายจากนั้นแอมเบอร์ก็ได้กลับมาที่บ้านของเธอเป็นครั้งแรกหลังจากที่เสียไปแม่ก็จมปลักอยู่กับตัวเองและเรื่องราวของลูกสาวคนโตที่แม่ไม่เคยใส่ใจมันมาก่อนเลยสักครั้งส่วนน้องสาวที่คอยอยู่ภายใต้เงาของแอมเบอร์มาโดยตลอดก็ยังคงโศกเศร้ากับการจากไปของพี่สาวและต้องคอยดูแลแม่ที่ไม่สามารถดึงตัวเองออกมาจากอาการช็อกในครั้งนี้ได้ด้วยเช่นกันเช้าวันถัดมาแอมเบอร์ได้มาหาลิซ่าที่บ้านเพื่อเริ่มทำภารกิจโดยการเลือกชุดให้ลิซ่าแต่งไปโรงเรียนด้วยลุคใหม่แต่ตู้เสื้อผ้าของสาวเฉิมก็เต็มไปด้วยชุดเก่าเก็บสุดเชยมากมายจนไม่สามารถนำมาแต่งเพื่อปรับลุคได้ทั้งสองเริ่มถกเถียงกันถึงการไปช้อปปิ้งซื้อชุดใหม่จังหวะเดียวกันแม่ที่บังเอิญได้ยินลูกสาวกำลังพูดคุยอยู่กับใครบางคนก็ได้เดินเข้ามาถามถึงความผิดปกตินี้แอมเบอร์จึงได้บอกให้ลิซ่าโกหกแม่เพื่อที่จะได้หาเวลาไปช้อปปิ้งด้วยกันแต่ลิซ่าที่คุ้นชินจึงได้บอกกับแม่ไปตรงๆว่าวันนี้เธอจะขอโดดเรียนไปซื้อเสื้อผ้าใหม่สำหรับงานพรอมในคืนวันเสาร์ซึ่งแม่ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้แสดงท่าทางดีใจเป็นอย่างมากที่ลิซ่ายอมออกมาจาก safe zone ของตัวเองได้แล้วพร้อมจะแอบหยิบเงินของพ่อให้กับลูกสาวไว้ใช้อีกด้วยส่วนแอมเบอร์ที่ได้เห็นความตรงไปตรงมาระหว่างสองแม่ลูกก็รู้สึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อยที่ลิซ่าเลือกที่จะพูดความจริงกับแม่ในเรื่องที่วัยรุ่นส่วนใหญ่ไม่กล้าทำหลังจากนั้นสองสาวก็ได้ออกมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าด้วยกันลิซ่าได้ลองชุดตามที่แอมเบอร์ได้บอกกำกับกับเธอไว้ซึ่งมันก็สร้างความประหม่าและเขินอายให้กับเด็กสาวที่ไม่มั่นใจอย่างเห็นได้ชัดระหว่างนั้นแอมเบอร์ที่รู้สึกเซ็งกับชุดของตัวเองก็ได้กล่าวตัดพ้อถึงชุดที่ต้องใส่แบบเดิมมาโดยตลอดซึ่งเมื่อเธอได้ลองคิดถึงเสื้อผ้าใหม่ๆจู่ๆชุดก็สามารถเปลี่ยนไปตามที่หวังทำให้แอมเบอร์ได้ล่วงรู้ถึงพลังวิญญาณของตัวเองว่าถ้าหากไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมเธอก็สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้เช่นกันจากนั้นแอมเบอร์กับลิซ่าก็ได้ร่วมกันเปลี่ยนเสื้อผ้าแปลงโฉมกันอย่างสนุกสนานและไม่นานการแปลงร่างของสาวเฉิมก็เริ่มเห็นผลเมื่อมีชายหนุ่มนิสัยดีคนหนึ่งได้เข้ามาให้ความสนใจกับลิซ่าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ลิซ่าก็ได้กล่าวเลี่ยงที่จะพูดคุยเพียงเพราะว่าเธอกลัวความฮอตของตัวเองจะทำให้ชายหนุ่มชวนเธอไปงานพรอมตัดหน้านิกชายหนุ่มในฝันจนเสียแผนการซึ่งมันก็ดูเป็นความคิดที่ไม่ค่อยฉลาดนักสำหรับแอมเบอร์เพราะถ้าหากลิซ่าอยากจะเป็นสาวป๊อปเธอก็จำเป็นที่จะต้องหว่านเสน่ห์ให้ได้กับทุกคนนั่นเองเช้าวันถัดมาลิซ่ามาโรงเรียนด้วยลุคใหม่แต่ก่อนที่จะได้เปิดตัวให้ทุกคนได้เห็นสาวขี้อายก็เกิดประหม่าขึ้นมาจนเธอไม่สามารถเดินเข้าไปข้างในโรงเรียนได้แอมเบอร์ที่ได้เห็นเช่นนั้นจึงได้ตัดสินใจเข้าไปแฝงร่างของลิซ่าทั้งสองต้านกันไปมาอยู่ชั่วครู่ก่อนที่แอมเบอร์จะขอร้องให้ลิซ่าลองปล่อยร่างกายและทำตามเธอดูและเมื่อวิญญาณองค์แม่เข้าสิงจากเด็กสาวสุดเฉิมที่ไม่เคยมีใครสนใจก็กลับกลายเป็นสาวสุดฮอตที่เดินเฉิดฉายหว่านเสน่ห์ไปทั่วทั้งโรงเรียนจนลิซ่าเริ่มสนุกกับมันและได้ลองทำมันด้วยตัวเองซึ่งเธอก็สามารถเรียนรู้การเป็นสาวป๊อปได้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่แล้วความผิดหวังก็กลับเข้ามาหาอีกครั้งเมื่อในตอนนี้หนุ่มในฝันของลิซ่าได้กลายเป็นคู่เดทของคาริตาสาวป๊อปหัวหน้าแก๊งคนใหม่ที่มาแทนแอมเบอร์ทำให้ลิซ่าเริ่มที่จะถอดใจและกล่าวด้วยความผิดหวังแอมเบอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกแผนการว่าเธอจะลองไปสืบเรื่องของคาริตาเพื่อที่เราจะได้มีแต้มต่อและจัดการกับมันได้ทัน เมื่อถึงช่วงพักกลางวัน แอมเบอร์ได้มาที่โต๊ะประจำของสาวป๊อปที่ในตอนนี้คาริต้าได้ทำตัวยึดอำนาจและมานั่งแทนที่ของเธอไปเสียแล้วเหล่าสาวๆได้พูดคุยถึงงานปาร์ตี้สุด perfect ที่กำลังจะจัดขึ้นก่อนคืนงาน prom เพื่อเป็นการเรียกคะแนนให้กับคาริต้าให้เธอได้เป็น queen คนต่อไป ก่อนที่คาริต้าจะเริ่มพูดถึงความโง่เขลาของแอมเบอร์ที่ถูกไฟช็อตในคืนงาน prom ที่ผ่านมา ว่าเธอจะไม่มีวันทำตัวแบบนั้นเป็นแน่ และด้วยคำพูดนี้มันก็ทำให้ดวงวิญญาณของแอมเบอร์โกรธแค้นเหล่าเพื่อนจอมปลอมของเธอเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันเซเลน่าที่สังเกตเห็นความผิดปกติของลิซ่าหลังจากที่เพื่อนซี้เคยพูดถึงการเห็นดวงวิญญาณของแอมเบอร์และมีท่าทางเปลี่ยนไปจนเกือบจะเป็นเหมือนแอมเบอร์จริงๆก็ได้เข้ามาปรึกษาเรื่องนี้กับน้าสาวที่เป็นหมอผีทำนายดวงชะตาเพราะเซเลน่าสงสัยว่าในตอนนี้ลิซ่าอาจกำลังถูกผีร้ายเข้าครอบงำอยู่ก็เป็นได้น้าสาวจึงได้แนะนำให้เซเลน่าไปหาชิ้นส่วนของใช้ที่แอมเบอร์ได้สัมผัสมันเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งเซเลน่าก็ได้แอบเข้าไปตัดปลายมงกุฎที่อยู่ในตู้โชว์ไว้อาลัยเพื่อเอามาใช้สำหรับประกอบพิธีในครั้งนี้อีกด้วยในค่ำคืนของวันเดียวกัน แอมเบอร์ได้บอกแผนการเล่นงานคาริต้าโดยการพาลิซ่าเข้าไปยังห้องคอมของโรงเรียนเพื่อแอบส่งอีเมลกระจายข่าวปลอมบอกกับเพื่อนทุกคนถึงเรื่องงานปาร์ตี้สุดเจ๋งที่บ้านของคาริต้าในคืนนี้แต่เมื่อเพื่อนๆทุกคนมาถึงพวกเขากลับไม่พบปาร์ตี้ใดๆพร้อมความประหลาดใจของคาริต้าเพราะงานปาร์ตี้ของเธอจะจัดขึ้นในคืนวันพรุ่งนี้ซึ่งเพื่อนๆที่ผิดหวังก็ได้พากันถ่ายรูปของคาริต้าที่กำลังแต่งตัวด้วยชุดนอนแชร์ต่อกันไปอย่างสนุกสนานแต่แล้วไม่นานก็มีข้อความเชิญไปงานปาร์ตี้สุดเจ๋งที่กำลังจัดขึ้นที่บ้านของลิซ่าให้กับเพื่อนทุกคนทำให้ได้รู้ว่าแอมเบอร์ได้วางแผนให้ลิซ่าจัดงานปาร์ตี้ตัดหน้าคาริต้าเพื่อเรียกคะแนนโหวตของการที่จะได้เป็น queen ในงาน prom ซึ่งหนึ่งในแขกที่เข้ามาร่วมงานก็มีนิกรวมอยู่ด้วยลิซ่าที่เห็นเช่นนั้นก็ไม่รู้วิธีที่จะเข้าไปพูดคุยกับชายหนุ่มเธอจึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับแอมเบอร์อีกครั้งซึ่งแอมเบอร์ก็ได้แนะนำให้ลิซ่าแสดงความสามารถของตัวเองโดยการขึ้นไปร้องเพลงโชว์พลังเสียงเพื่อสร้างความประทับใจแรกให้กับเขาได้เห็นแต่ลิซ่าที่ไม่เคยร้องเพลงต่อหน้าทุกคนก็ได้กล่าวปฏิเสธอย่างไม่มั่นใจทำให้แอมเบอร์ได้ตัดสินใจวาร์ปเข้าไปในร่างของลิซ่าอีกครั้งทั้งสองได้ต่อต้านกันไปมาซึ่งสุดท้ายลิซ่าก็ได้ก้าวเท้าขึ้นไปบนเวทีและได้โชว์พลังเสียงของตัวเองให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เห็นอย่างน่าประหลาดใจแอมเบอร์จึงได้ใช้จังหวะหนึ่งออกจากร่างของลิซ่าและให้เธอลองทำมันด้วยตัวเองทำให้ในเหตุการณ์นี้ลิซ่าสามารถเอาชนะความกลัวที่มีอยู่ในใจสนุกสนานกับทุกคนได้อย่างเต็มที่โดยไม่จำเป็นต้องมีแอมเบอร์เข้ามาสิงร่างอีกต่อไปและมันก็เป็นไปตามแผนเมื่อลิซ่าร้องเพลงจบนิกชายหนุ่มในฝันก็ได้เข้ามาให้ความสนใจในตัวของเธอซึ่งเขาก็จำเรื่องสมัยประถมได้ขึ้นมาทันทีทั้งสองได้พูดคุยกันอย่างถูกคอและลงเอยด้วยการจูบกันเบาๆก่อนที่เขาจะเอ่ยขอให้ลิซ่าเป็นคู่ควงไปงานพร้อมด้วยกันวันถัดมานิกกับลิซ่าก็ได้เปิดตัวควงแขนกันเข้ามายังโรงเรียนท่ามกลางสายตาตกตะลึงของเพื่อนๆทุกคนรวมไปถึงคาริต้าที่ในตอนนี้เธอได้กลายเป็นสาวป๊อปตกกระป๋องไปเสียแล้วส่วนเซเลน่าที่ได้เห็นท่าทางเย่อหยิ่งของเพื่อนซี้ก็ได้เข้ามากล่าวอย่างไม่พอใจที่ลิซ่าทำตัวเปลี่ยนไปและทิ้งให้เธอต้องอยู่คนเดียวรวมไปถึงเหล่าเพื่อนในชมรมก็ได้เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันแต่ขณะที่จิตใต้สำนึกกำลังประมวลผลอย่างครุ่นคิดนิกก็ได้เข้ามามอบดอกไม้ให้กับลิซ่าอย่างหวานซึ้งและมันก็ทำให้เธอหลุดประเด็นกลับไปอยู่กับชายหนุ่มสุดฮอตโดยที่ไม่สนใจกับกลุ่มเพื่อนของเธออีกครั้ง เมื่อหมดช่วงพักกลางวัน ระหว่างที่ลิซ่ากำลังเดินไปตามทางเดินของโรงเรียน พูดคุยกับแอมเบอร์อย่างปลื้มใจ ถึงการได้ชายหนุ่มในฝันมาครอบครอง ราชหนุ่มเฉิมในแก๊งชมรมมีเดีย ก็ได้เข้ามาขอร้องให้ลิซ่ากลับไปอยู่กับพวกเขา เพื่อสานโปรเจกต์เดิมให้สำเร็จไปด้วยกัน เพราะทีมต้องการคนมีความสามารถอย่างเธอ จังหวะเดียวกันกับที่ครูใหญ่ได้เข้ามาหาราช พร้อมแจ้งเรื่องระบบคอมที่ได้ล็อกอินเอาไว้เมื่อคืน ว่ามันถูก on ทิ้งเอาไว้ และมีการส่งอีเมลข้อมูลเท็จเรื่องงานปาร์ตี้ของนักเรียนคนหนึ่ง ซึ่งครูใหญ่ก็ได้หันไปถามข้อมูลเรื่องนี้กับลิซ่า แต่ลิซ่าที่กลัวความผิดก็ได้กล่าวปฏิเสธทำให้รัชที่เป็นเจ้าของ account นั้น จะต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ โดยการถูกครูใหญ่เชิญไปที่ห้องพักครูด้วยความสับสนในทันที แอมเบอร์ที่เห็นเช่นนั้น ก็เริ่มจะรู้สึกไม่โอเคเท่าที่ควร แต่ลิซ่าก็ได้บอกเหตุผลไปว่า เธอไม่สามารถเสี่ยงที่จะถูกลงโทษในตอนนี้ได้ เพราะไม่เช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิ์การเข้าร่วมงาน prom และถ้าหากลิซ่าไม่ได้เป็น queen แอมเบอร์ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ด้วยเช่นกัน ในเย็นวันนั้นแอมเบอร์ได้กลับมาที่บ้านอีกครั้ง และยังคงได้เห็นแม่เฝ้าดูรูปถ่ายของเธอ พร้อมกล่าวคิดถึงลูกสาวคนโตด้วยความรู้สึกผิดที่แม่ไม่เคยมีเวลาให้กับแอมเบอร์เลยสักครั้ง ในตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ จังหวะเดียวกันน้องสาวก็ได้เข้ามาพูดคุยกับแม่ แต่แม่ที่จมปลักกับความเศร้า ก็ได้ทำตัวเฉยชากับลูกสาวคนเล็ก ซึ่งมันก็สร้างความไม่พอใจให้กับแอมเบอร์เป็นอย่างมาก เพราะแม่แทบจะไม่มองหน้าของน้องเลยแม้แต่น้อยทำให้แอมเบอร์ได้ตัดสินใจ ใช้พลังวิญญาณของตัวเองสื่อกับแม่ด้วยการสัมผัสตัว เพื่อให้แม่ได้รับรู้ว่าถ้าอยากจะชดเชยความผิดให้กับแอมเบอร์ก็ควรจะทำอะไรให้น้องที่เป็นลูกสาวของแม่ด้วยเช่นกัน และเหมือนปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น เมื่อแม่ที่ได้รับรู้การสัมผัสนี้ก็สามารถดึงสติของตัวเองกลับคืนมาได้ เธอเข้าไปโอบกอดลูกสาวคนเล็กพร้อมบอกว่าแม่จะพยายามทำให้มันดีมากกว่าที่ผ่านมา ซึ่งมันก็ช่วยทำให้ดวงวิญญาณของแอมเบอร์หมดห่วงกับเรื่องนี้ไปอย่างโล่งใจ จังหวะเดียวกันทางฝั่งของเซเลน่ากับน้าสาว ก็ได้ทำพิธีเรียกดวงวิญญาณของแอมเบอร์ และเมื่อเธอปรากฏตัวขึ้น เซเลน่ากับน้าก็ต่างตกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็น ก่อนที่จะรวบรวมสติกันได้ เซเลน่าจึงได้บอกถึงเรื่องที่เธอต้องการให้แอมเบอร์หยุดครอบงำลิซ่าได้แล้ว ซึ่งในตอนนี้แอมเบอร์ที่รู้สึกผิดถึงการตัดสินใจของตัวเอง ก็ได้กล่าวขอร้องให้ทั้งสองปล่อยเธอ เพื่อไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดกับลิซ่าน้าสาวที่มีประสบการณ์ด้านวิญญาณ จึงได้บอกกับเซเลน่าไปว่ามีเพียงดวงวิญญาณเท่านั้นที่สามารถแก้ไขสิ่งที่ตัวเองทำลงไปได้ทำให้เซเลน่าจำเป็นต้องยินยอม ที่จะให้โอกาสแอมเบอร์อีกครั้ง ในดึกคืนนั้น ระหว่างที่พ่อกับแม่ของลิซ่าต้องออกไปทำธุระที่ต่างเมือง เธอก็ได้ชักชวนให้นิกมาที่บ้านเพื่อสวีทหวานกัน แต่จังหวะที่กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็ม แอมเบอร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และขอร้องให้ลิซ่าหยุดทำสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของตัวเอง แต่ลิซ่าที่ในตอนนี้ได้กลายเป็นสาวป๊อปและได้อยู่กับชายหนุ่มในฝันสมดังใจ ก็ได้กล่าวปฏิเสธอย่างหัวเสีย จนทำให้ทั้งสองเริ่มถกเถียงกันไปมา ส่วนนิกที่เห็นลิซ่าพูดคุยอยู่คนเดียว ก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัวและประหลาดใจ และเมื่อแอมเบอร์ไม่สามารถพูดคุยตกลงกับลิซ่าได้ เธอจึงได้ตัดสินใจฝืนเข้าครอบงำร่างของลิซ่าอีกครั้ง และกล่าวไล่ให้ชายหนุ่มออกไปจากบ้าน ก่อนที่จะทำให้ร่างของลิซ่าหมดสติลงในทันที เช้าวันถัดมาลิซ่าตื่นขึ้นและได้พบว่าตัวเองอยู่นอกเมืองที่ไม่คุ้นเคยหลังจากที่แอมเบอร์ได้ใช้ร่างของเธอขับรถออกมาจากบ้านตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเพื่อหยุดการเข้าร่วมงานพรอมในคืนนี้และขอให้ลิซ่ากลับมาเป็นหญิงสาวคนเดิมแต่ลิซ่าที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ได้บอกไปว่าสิ่งที่เธอจะทำมันได้ช่วยให้แอมเบอร์ได้ขึ้นสวรรค์เหมือนกันซึ่งแอมเบอร์ที่ไม่อยากเห็นแก่ตัวอีกต่อไปก็ได้กล่าวจบภารกิจของตัวเองก่อนที่จะหายตัวไปพร้อมกับกุญแจรถของลิซ่าจากนั้นลิซ่าที่ยังไม่สามารถดึงตัวเองกลับคืนมาได้ก็ได้ตัดสินใจรีบเดินไปตามถนนลูกรังเพื่อเร่งกลับไปงานพรอมให้ได้ทันเวลาพร้อมความคิดในหัวที่ไม่ว่ายังไงสาวป๊อปอย่างเธอก็สามารถเรียกเพื่อนมาช่วยได้อยู่แล้วไม่นานลิซ่าก็ได้มาถึงร้านขายปลาสดที่อยู่บริเวณนั้นซึ่งเธอก็ได้นำรองเท้าส้นสูงไปแลกกับเศษเหรียญเพื่อใช้โทรเรียกคนมาช่วยแต่ด้วยระยะทางที่ต้องขับรถไกลกว่า5ชั่วโมงบวกกับในตอนนี้ทุกคนก็ต่างเตรียมตัวไปงานพรอมทำให้ไม่มีใครยอมอาสาที่จะขับรถมารับเธอเลยสักคนรวมไปถึงนิกชายหนุ่มในฝันที่เขาก็ได้บ่ายเบี่ยงการช่วยเหลือนี้เพราะกำลังติดพันกับการเล่นเกมออนไลน์อยู่ซึ่งลิซ่าที่ใกล้จะหมดหนทางและได้รู้ความจริงกับสิ่งที่แอมเบอร์ได้เคยเตือนบอกเอาไว้เธอจึงได้ตัดสินใจโทรบอกเพื่อนกลุ่มสุดท้ายนั่นก็คือแก๊งเชิมในชมรมซึ่งไม่นานพวกเขาก็ต่างพากันมารับเธอในทันทีพร้อมคำพูดเชิงน้อยใจถึงเหตุการณ์ที่ลิซ่าทำตัวเปลี่ยนไปและทิ้งพวกเพื่อนๆเอาไว้ซึ่งลิซ่าก็ได้กล่าวขอโทษพร้อมสำนึกผิดกับความไม่ฉลาดของตัวเองที่ได้ทำลงไปกับเพื่อนทุกคนขณะเดียวกันแอมเบอร์ก็ได้กลับไปหาเจ้าหน้าที่ดูแลวิญญาณเพื่อขอยุติภารกิจที่เธอไม่สามารถทำมันได้ทำให้แอมเบอร์ได้ถูกส่งตัวไปยังรถคุมวิญญาณเพื่อพาเธอลงไปยังนรกตามชะตากรรมที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้และเมื่อลิซ่ามาถึงงานพรอมเธอก็เร่งรีบที่จะเข้ามาแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดและอยากจะช่วยให้แอมเบอร์ได้ขึ้นสวรรค์โดยการยอมรับผิดกับครูใหญ่ถึงเรื่องการปลอมอีเมลว่ามันเป็นฝีมือของเธอเองซึ่งมันก็ทำให้ลิซ่าถูกตัดสิทธิ์ที่จะได้เป็นควีนของค่ำคืนนี้ลงไปในทันทีและตำแหน่งสำรองก็ตกเป็นของคาริต้าไปโดยปริยายแต่ก่อนที่คาริต้าจะได้ขึ้นมารับมงกุฎบนเวทีลิซ่าก็ได้ขึ้นมาประกาศตัดหน้าเอาไว้พร้อมยกประเด็นการมีตัวตนในสังคมบอกกล่าวกับเพื่อนทุกคนในงานถึงวัฒนธรรมของเด็กโรงเรียนมัธยมที่มักจะยกความดีความชอบและความเด่นดังให้กับกลุ่มสาวป๊อปหรือหนุ่มฮอตแทนที่ทุกคนก็ต่างมีความเท่าเทียมซึ่งลิซ่าก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้หันมาทำความรู้จักกันมากขึ้นเพื่อยุติความไร้ตัวตนในสังคมของโรงเรียนมัธยมแห่งนี้และได้เป็นหนุ่มฮอตกับสาวป๊อปไปด้วยกันก่อนที่จะยกเคสตัวอย่างเชิญให้รัชขึ้นมาบนเวทีเขาไม่เคยถูกกล่าวขานหรือเป็นที่รู้จักกับเพื่อนๆมาก่อนซึ่งลิซ่าก็ได้ปลุกพลังให้ทุกคนช่วยกันเชียร์ให้รัชได้เป็นที่รู้จักโดยการยกตำแหน่งคิงในงานพรอมของค่ำคืนในวันนี้ให้กับรัชเพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ว่าใครก็สามารถเป็นคนสำคัญได้หากเรารู้จักกันมากพอขณะเดียวกันทางฝั่งของแอมเบอร์ก็ใกล้จะถึงที่หมายแต่ทุกอย่างก็หยุดลงด้วยเจ้าหน้าที่ดูแลวิญญาณก่อนที่เขาจะพาเธอกลับมาที่เดิมพร้อมชี้แจงไปว่าในตอนนี้ภารกิจของแอมเบอร์ได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเพราะเธอไม่ได้เปลี่ยนเพียงแค่ความคิดของเด็กสาวเพียงหนึ่งคนแต่สามารถทำให้ชายหนุ่มที่ได้รับความนิยมน้อยที่สุดในโรงเรียนได้กลายเป็นคิงในงานพรอมได้ซึ่งมันก็คือผลพวงจากการที่แอมเบอร์ได้พยายามเปลี่ยนแปลงและพูดคุยกับลิซ่ามาโดยตลอดทำให้คะแนนการได้ขึ้นสวรรค์ของเธอมีมากกว่าการได้ลงนรกไปอย่างเฉียดฉิว ระหว่างที่เพื่อนๆกำลังร่วมเต้นรำกันอย่างสนุกสนานในงาน prom แอมเบอร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นโดยชุดราตรีแสนสวย เพื่อมาร่ำลาลิซ่า เตรียมตัวติดปีกไปเป็นนางฟ้าสุดป๊อปบนสวรรค์ ทั้งสองได้เรียนรู้ที่ไม่ว่าการได้เป็นสาวป๊อปหรือสาวเฉิ่มก็สามารถอยู่ร่วมกันและเข้าใจซึ่งกันและกันได้ ซึ่งแอมเบอร์ก็ได้แอบบอกคำทำนาย เพื่อเป็นของขวัญเล็กๆก่อนจากกัน ว่าในอนาคตของลิซ่าเธอจะได้โด่งดังในวงแบล็คพิงค์และมีชื่อเสียงในมหาวิทยาลัยดนตรี ตามที่ได้คาดหวังเอาไว้ จังหวะเดียวกันชายหนุ่มนิสัยดีที่ลิซ่าเคยเจอเขามาก่อนหน้านี้ ก็ได้เข้ามาทักทายเธอ ทั้งสองได้พูดคุยทำความรู้จักกัน โดยที่ลิซ่าไม่จำเป็นต้องแสดงเป็นคนอื่นอีกต่อไป แอมเบอร์ได้จากไปอย่างเงียบๆ เธอจะคอยเฝ้าดูลิซ่าอยู่บนฟ้าเสมอ จากนั้นลิซ่ากับชายหนุ่มก็ได้ร่วมเต้นรำกันอย่างสนุกสนานไปพร้อมกับเพื่อนทุกคน ซึ่งคาริตาที่อดได้มงกุฎควีนในงาน prom ก็ได้เดินขึ้นไปบนเวที พร้อมสับคัทเอาท์ปิดระบบไฟทั้งหมดเพื่อที่จะจบงานนี้ แต่ก็ดูเหมือนเรื่องจะกลับมาวนลูปอีกครั้ง เมื่อคาริตาได้พลาดท่าถูกไฟช็อตสังเวยงาน prom ต้องคำสาปไปอีกหนึ่งรายท่ามกลางความตกใจของเพื่อนทุกคน และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ